ไป อีกัวน่า โอ้โห มันมันน่ากลัวจริงๆครับ มันไม่กลัวเลย มันไม่กลัวเลยนะผมอยู่ใกล้ๆนะ รองเท้าผม ผมอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันไม่กลัวผมเลย เดี๋ยวนะ ผมจะเอาใบตองกล้วย ที่ผมตัดไว้ ลองมาแหย่มันดู เนี่ยใบกล้วยขนาดนี้ ดูนี่นี่กระโดดลงน้ำ ดูจะไปไหนไม่กัดคนหรือเปล่า <laughs> ก็ได้ ไปเลย อืมอยู่ใกล้เนี่ย อืม ไป ดูมันจะขึ้นต้นไม้ ไปแล้ว โอ้โห อีกัวน่าตัวใหญ่มากเลย โอเคนะครับถ่ายไว้ดู